อ่างกระตาหมากเนี่ยเบิ่งแล้วเราเลยว่างกระตาหมากลงใจขึ้น
เออ ครับ
อาจจะลงล่างก็ได้
โอ้เขียนใส่มือมาให้คือกันบ่ปู่
คือกันเลยเมื่อ้จับได้ชุบยังขวา
โอ ครับ
ยังซ้ายนี่คือกระตาหมากหอยแขนศอกหลังที่งงาม
โอ้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับ FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนครับผม กะมื้อนี้กะที่ได้โทรถามปู่แก้ว อุบลครับหรือว่าปู่แก้ววัดป่าเนาะครับเนาะ งวดที่แล้วเพิ่นว่า โทรมาหา พ่อไสวกับบ่ได้รับโทรศัพท์ว่าเซ็นครับ FC ครับเพิ่นว่าสิบอก2002ตัวเดียวเลยโค้งสุดท้ายว่าซั่นครับ FC ครับ กับบ่ได้รับโทรศัพท์เพิ่นนะครับเนาะมื้อสุดท้ายมันยากอยู่ครับ FC ครับมื้อนี้ตามแนวทางของปู่แก้วครับ FC ครับปู่สิให้แนวทางมาตัวใดเนาะครับเนาะฟังปู่สิเว้าสู่ฟังเลยครับเด้อ FC ครับเอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะครับ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ FC ครับเอาฟังปู่แก้วเพิ่นสิเว้าให้ฟังครับการนมัสการครับปู่ครับ
เจริญพ่อลูกอะตั้งกล้องละไป
ตั้งแล้วพ่อตั้งแล้ว
เอา
จังว่าเอาขึ้นพ่อระบาดนี้ว่าซั่นดอก เป็นจังไดเนาะปู่อยู่ทางพุ่นว่า ฝนตกน้ำท่วมน้ำลงบ่เนาะหั่นน่ะโทษ หาก็บ่ใครติดซั่นดอก
ที่จะมันได้กินอีกแล้วนะฝนมื้อเช้านี่ก็ตกอยู่ได้แต่ว่าตกบ่แห้งกว่าไหน
ครับ มันมีแต่น้ำมันลงไปซื้อเนาะปูมันไปขอนกันนี่พุ่น
บ้านนี้ปูง่ายบักจากัน
ครับ
ทำเลยเพราะว่าญาติโยมไปมันขึ้นลำบาก กี่ตม
โอ้ครับ
หลาย
ปูย้ายลงย้ายจากถ้ำลงมาอยู่วัดละบ่ปู
อยู่วัดป่าเด้อบัดเนี่ย
ครับผม
ออกมาอยู่วัดป่าแล้วบ่ไหวน้ำโอ้ยควรไปบ่ได้
โอ้ครับผม
วัดป่าสามัคคีธรรมอุบลราชธานี
โอ้ครับผมครับ
เขียนลงว่าวัดป่าหลวงปู่แก้วว่ากันกับพ่อเลยบ้านเนี่ย
ครับผมบ่เอาทำผิดเปียดละบ่ปู
ออกจากหันแล้วบ่ไหวญาติโยมบ่ไป มันยากที่จบเพราะทำชั่วที่เบือน
ครับผม
60,000 บาทไป
ครับ
เฮ้ยที่จมผู้บ่ละหมื่นบาทเนี่ย
ครับแม่นแหละครับ
แดงจึงเครื่องที่จมนะ
ปู่แก้ววัดป่า
เอาบาท ตั้ง
ครับ ปู่ฝันดีแล้วบ่ปู่
ไว้ก็ตั้ง
ฝันดีแล้วบ่
เอาลองเบิ้งบาทเดี๋ยวลองเบิ้ง
ปู่ฝันว่าอย่างไรปู่
ฝันว่า ผีผู้เฒ่าละมาบอกเลขว่างงวดนี่ไงล่ะครับผีผู้เก่าน่ะล่ะ
โอ้
เขียนใจมือแดงตัวแดงน้อยหน่อย
โอ้งวดบังหันบ่ปู่เพิ่นมาเขียนให้เมื่อให้
ก็งวดนี่ไงล่ะแบมือออกมันก็นะไม่ออก
เพิ่น โอ้
ได้ยังมาให้นั่นว่าท่าน
ครับผม
โอ้ยก็มีอัน เลข20เนี่ยละ
โอ้
จะติดขึ้นบนหรือลงล่างเด้อว่าท่าน
โอ
มัน้ว่าเป็นกรณี
อืม
เลยแบมือออกให้เบิ่งโอ้ ก็เลยนั่นละตอนโทรหาพ่อออกสบายนั่นละ
ครับผม
ว่าที่เน้น2002ล่างบนว่าท่าน
เออ
พวกปัจจุบันนี่ปูเลยโทรกลับเลยบ่รับนะ
โอ้ครับผมอันแสดงว่าผมอันขับรถอยู่บ่ปู่ช่วงนั้นก็ได้
เวลาปูโทรกลับนั่นน่ะเห็นว่าโอ้ยก็มันโทษจิตเนี่ยก็จิต
ครับ
อายะแล้ว
โอ้ FC สิได้เบิดอยู่เนาะปู่เนาะ
ว้ายก็จิตได้อยู่พอหาซื้อได้อีกดอกเมื่อนั้น
ครับผม
มันเป็นตัวกันได้พอบายอยู่
มันเป็นมือสุดท้ายพอดีโอ้สิเป็นมือสุดท้ายนี่ที่แม่นผมก็สิยากๆอยู่ล่ะปู่หลายอันหลายอย่างอยู่ ครับ
มาแต่โอ้ได้มาได้มือสุดท้ายโค้งสุดท้ายช่วยแม่มือมัน
ครับผม
เอาบาดนี้เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อบาดเนี่ย
ปู่ฝันว่าจังไดปู่บัดนี้
กับผู้เขานั่นละ
โอ้เพิ่นมาหาอีกบ่ปู่
มาแต่ว่าบาดนี้เป็นตัวหนังสือสีเขียว
อืม
ใกล้ๆครับจากเขียวเขียวปื้อๆจะไรบุ
ครับ
จะออกเขียว
อืม
เดี๋ยวมือออก พอเลยเห็นเลขอยู่กับมือย่ายนั่นน่ะมัน372
โอ้ครับผม
372
โอ้เพิ่นแบมือออกให้เบิ่งคือเก่าบ่ปู่
แบมือออกแต่ว่าเลขบ่สีแดงคือเขา
อืม
เป็นสีเขียวๆเด้อ
ครับผม
ให้ไปพิจารณาเราเบิ่งได้แถวเดียว
โอ้ครับผม
ให้แถวเดียวเลย
อืม แถวเดียวเลยแข็งๆเลยบ่ปู่
นี่ละตูนี่ละ
ครับผม
ผีผู้เฒ่าผีโบราณนั่นละ
เป็นคนโบราณเป็นผู้หญิงบ่ปู่ผู้ชาย
เป็นผู้หญิงเฒ่า
โอ้ครับผม เพิ่นมาจากคนเหรอปู่
ผู้เดียว
โอ้มาผู้เดียวคือเก่าน่ะ
แต่ว่าจับได้ยกมือหนึ่งอัน ที่จริงเนี่ยแต่ตาหมากก็อยู่หอยเจ็บศอก
โอ้ครับผม
มือหนึ่งเรายังกำมือมา
อืม
แล้วแบมือออกไว้ เอาดูเด้อบาทนี่ว่า
ครับ
เลขล่างเนี่ยมันจะเป็น ที่สอง
โอ้ลาง เพิ่นให้
ที่สองที่ศูนย์ว่า
เพิ่ นให้แต่เพิ่นให้ตั้งแต่สามตัวละ บ่ปู่เลขล่างเพิ่นก็ให้นำอยู่บ่
เลขล่างนี่จะเป็น50กับ42
อืมครับผม
นะอยู่ข้างกับตาหมากที่ถูโอ50กับ42
50กับ42
เห็นอยู่ข้างกับตาหมากเด้อ
โอ้ครับโอ้เพิ่นอันข้างยุกตามาเพิ่นหอยศอกมันบ่ปู
จอกเพิ่นเลยยกกระตาขึ้นในเบื้องห้อย
ครับ
ให้เบื้องแล้วเปิดปงลงไว้บาทเนี่ย
อืม อืม
หลังจากขึ้นสูงแล้วแล้วกระตาหมากกันแล้วเลยปงลงไว้ ที่ดินน่ะนะ
โอ้ครับผม
พอว่ามันจะลงล่างแล้วล่ะ
อืมเพราะว่าเราปงว่างไว้ขี้ดินมาติ
ว่างลงจากที่ดินเนี่ย
ครับอืม
เอาเบิ่งแล้วก็สิว่างเด้อว่าซั่น
โอ้ครับอืม
ก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นพอดี
โอ
ช่วง้นี้นะช่วงตี 3 ตี 4
ครับ
ก็ไปดูภาพ
อืมอัน
ที่นี้
ครับผมแห่งว่าเพิ่นอันกำใส่มือยางมาหาปูนี่แบออกเห็นอันเป็น372บ่ปู
ฝัน 372เลขบนเด้อ
ครับ อืม
นี่ฮะ
อ๋อ
อ่างกระตาหมากเนี่ยเบิ่งแล้วเราเลยว่างกระตาหมาก
เออ
ลงใจขึ้น
ครับ
อาจจะลงล่างก็ได้
โอ้อยู่กับตาหมากเพิ่นว่าติ
อยู่ข้างกระตาหมากเนี่ย
ครับผม อืม
อะไรนี้เจ้าหน้าหลับปากงานโยมมันไปก็ได้
โอ้ ครับผม แต่ว่างวดวังหันเพิ่นมาให้อัน ไอ้
ไว้
เขียนใส่มือมาให้คือกันบ่ปู่
คือกันเลยเมื่อ้จับได้ชุบย่างขวา
โอ ครับ
ย่างซ้ายนี่คือกระตาหมากหอยแขนศอกหลังที่งอมแบบ
โอ้ครับผม
หลังงอม
อืม แห่งว่าแขนได้สองตัวเนาะงวดที่แล้วก็ได้ปู่
งาน
แต่ว่างวดนี้ผัดเห็นอยู่ข้างกับตาหมากพร้อมว่าติ
มันอยู่ข้างกระตาหมากเนี่ยแล้ว
ครับ
ว่าก็ไปตีเป็นเลขล่างซะ
โอ้ครับผม อืม
เนี่ย
โอ้
กับแม่นได้ละพอก็ติโทรหากันบ่ได้ก็ติเน็ต
โอ้อันขั้นแม่นอันขั้นเป็นเพิ่นมาย้ำอีกกันบ่ปู่
เขาจะลองบางโค้งสุดท้าย
ครับผม
ให้มันได้ มันโค้งตัวก่อนกับมันคือตัวเก่าน่ะก็จังโยมมันบอกงานโยมเลย
โอ้ครับ
โยมเลย
อันนี้เอาไปพิจารณาเบิ่งก่อนติปู่
ให้พากันไปเบิ่งแล้วพิจารณา
ครับ
ควรอยู่ลงทุนบ่สมควรลงทุนก็แล้วแต่ญาติโยมเพิ่นเบิ่ง
อืม ครับผมครับ อืม
ก็ยายก็ตากงานถือวัด
โอ้
พอเดียวตัวเดียวเลย020ไอ้ศูไอ้นั่นก็020
โอ้ครับผม
คนอยู่ใต้
อ่า0220บ่ปู่ อืมครับผมอืม
จะล่างสื่อบนเด้อก็บอกเท่านั้นแล้ว
อืม ครับผม
คนแตกตึ้งเลยเมื่อยายก็ตากัน
เอย่างว่าแตกตึ้ม
เหยียบวัดวัด
แตกเติมทั้งวัดเลยบ่ปู่
ไอ้บ่จะมันออกมาบ่ได้
<laughs>
แต่เมื่อเจ้ามันจังหันมาเดี๋ยวโอ้ยเต็มศาลาลงถ้ำอยู่
ครับผมอืม
พระเจ้าได้เงินได้ทองนี่เขาก็ได้นี่รับส่วนบุญส่วนกุศล
ครับผมครับอืม
จากก็ติเลขหวยด้วยเบอร์แล้วเพิ่นก็ซื้อสร้างมา
ครับอืม
ทางพุทธพลพวกก็ซื้อแค่ หลายท่าน
เออครับผม อืม
เอามีตัวนี้แหละเด้อพ่อสบาย
ครับผมอืมอันย่ำไหมแน่ปู่ อืม
9 3 7 2
ครับ
บนล่าง 50 42
โอ้ครับผมล่างมีอยู่สองหางเนาะปู่เนาะ เพราะ
สองหางเพราะมีตัวนี้
เออ เออเพิ่นเขียนไว้ข้างกระตาบ่ปู่
ผมเกิดนี่ ข้างกระตาทั้งสองข้าง
โอ้ครับผมแต่ว่าฝ่ามือหันแบนออกเห็นเป็น372บ่ปู่
แล้วดีเมื่อวางแบให้เบิ้งเอาไว้ว่าตัวเลขตัวนี้มาตั้งก็เลย
อืม อืม
เนี่ย
ครับ
นี่ละ
อืม
ว่ามันเลขบนมาละ
เออปู่ได้จำไว้เลยบ่เถาะ
แล้วก็เลยจำแล้วมาจดไว้อย่างนี้
โอ้จดไว้เลยบ่ปู่
ไว้จดเลยแล้วเมียจนละ
ย่านลืมหมดดิ <laughs> ครับผมอืม
มันสิเรื่องนะ ประสาทมันก็มีอยู่แล้วเนี่ย
ครับอืม
วัดป่าเมืองอุบลหลวงปู่แก้ววัดนะ
ครับผมปู่แก้ววัดป่าเนาะปู่เนาะ
ลงจิตไปเลยเพิ่นเห็นภาพ
ครับ ครับผมอืมแบ่งปันให้กับ FC ทุกท่านทุกคนเนาะปู่เนาะ
นี่แหละของแท้เลยล่ะพ่อได้ส่งภาพให้แล้ว
ครับผมครับเอากะ
คือว่าเขาหยิบกันตัวตนเนี่ย
ครับผมแมนอยู่ครับผมเอากะขอบคุณปู่หลายนะครับเด้อเดี๋ยวตามโค้งสุดท้ายกับปู่อีกเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวบางโคกอยู่ใต้เด้อพ่อออกสบายเด้อ
ครับผม
เอาเจริญพรพ่อออกสบาย
ครับสาธุสาธุครับผมครับ
เอา
ครับ FC ครับก็เห็นว่า FC ไปพิจารณามึงนะครับเด้อมักกะจัดขัดกะพานนะครับเนาะปู่แก้ววัดป่าครับ FC ครับให้มางวดนี้3ตัวบน2ตัวล่างเนาะครับเนาะขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ